มาค่ะ มาเตรียมทำสวนกัน วันนี้ทำความสะอาดสวนนะคะ เดี๋ยวรอฝนมาหลังจากฝนก็คงจะได้เพาะพืชเพาะเมล็ดผักแล้วนะคะ มาทำสวนกันค่ะเนี่ยค่ะที่ป้านิดบอกว่ามันเป็นเครื่องไถดินที่จะปลูกพืชปลูกผักนะคะ มันจะมีฟันเป็นซี่ๆแบบเนี้ยเหมือนกับฟันเฟืองนะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว ก็จะมีถังน้ำมันอุ้ยหนักมาก ก็จะมีถังน้ำมันเนี่ยนะคะ ถังน้ำมันตรงนี้ ก็หนักอยู่นะคะ มาค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้หลังจากหิมะหยุดนะคะ นั่นก็หมายถึงว่ามันใกล้จะเข้าสู่สปริงแล้วนะคะกำลังตูมๆแล้วค่ะ เนี่ย อาทิตย์หน้าก็คงจะบานนะคะ นี่น่าจะเป็นสีเหลืองนะคะน่าจะเป็นสีเหลืองป้านิดเพาะเอาไว้เยอะเลย ก็เลยไม่รู้ว่าสีอะไรนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ก็โผล่แล้วนะคะ เป็นดอกแล้วแต่ว่ายังไม่บานนะคะ ก็คงจะบานไล่ๆกันนะคะ นี่เป็นสีดำอ่าเป็นพุ่มใหญ่นะคะ สีดำตัวนี้จะเป็นพุ่มใหญ่ตายากนะคะ กลับมาทุกปี เวลาเขาโตมันจะเป็นพุ่มใหญ่มาก แล้วก็จะออกดอกเล็กๆสวย ส่วนเจ้านี่ เจ้านี่ก็จะเป็นดอกอ่าน่าจะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเยอะเลยนะคะป้านิดปลูกไว้เยอะเลย เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูนะคะ ตรงโน้นก็ใช่นะคะ เป็นสีเหลืองเหมือนกัน